สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ Morning จากยอดเขา ในเช้าที่ฝนตก หมอกลอย เรื่อยฟุ้ง อยู่ใต้ฝ่าเท้า อีฉันนอนไม่หลับ เพราะเสียงฟ้าร้องบนเขาดังกว่าปกติหรือไร เลยได้แต่คิดถึงเวลาเกิดเหตุเจ้าปัญหาที่หลายคนพยายามเหลือเกิน จะให้ยึดเวลาตามประกาศของเพจมุกดาหาร ซึ่งเพจดังกล่าวระบุไว้ 7:30 ถึง 9 โมง จะให้ชัยพลรอดอย่างเดียวว่างั้นเถอะ ไม่สนสี สนจุดๆๆ เวลานั้นมันจะนำเข้าสำนวนยังไง มีความน่าเชื่อถือหรือไม่ มีอะไรยืนยัน ครูเขียนเอามันให้ FC ชัยพลเฮว่ารอดแล้ว และให้ยูทูบเบอร์เอาไปอ่าน จะได้อวดภูมิว่าครูดัง 7:30 นะคะ มันจะเข้ากับนิทานบางเรื่อง เหมาะเจาะ จับมาแกงโฮะได้เลยนะนี่ ถ้ามีการยืนยันว่า 9:30 พี่จูงน้องไปซื้อน้ำส้ม ตัวเลข 7:30 ตัดทิ้งไปได้ ตราบใดที่เรายังหาเหตุผล มาตัดเวลาตามสำนวนไม่ได้ เราต้องจับมันไว้ ด้วยอย่าไปตัดทิ้ง อีฉันมองว่าเวลาที่โน้ตบุ๊กเปิดคลิปสุดท้าย คือ 9:11 น.ไม่เป็นปัญหาสำหรับชัยพล แต่ช่วงถ่างเกินไปของเวลาต่างหากที่สร้างปัญหา เวลาที่คนพี่เข้าเว็บครั้งสุดท้ายคือ 9:49 ต่างหากที่สร้างปัญหา อีฉันว่าง่ายกว่าที่จะบีบช่วงนี้ให้แคบลงเหลือแค่ 9:30 ได้อย่างน่าเชื่อถือพอสมควร ยกตัวอย่างว่า 9:11 น.เปิดคลิปสุดท้ายให้น้องดู แล้วน้องขอไปเล่นใต้ต้นมะม่วง พี่จึงพับโน้ตบุ๊กไว้ ตัวเองนอนเล่นบนแคร่ต่อไป ตรงกับเด็กบนต้นจำปา เล่าว่า เห็นแต่พี่นอนบนแคร่ โน้ตบุ๊กพับไว้ แต่ไม่เห็นน้อง สักพัก พี่อาจจะชะโงกดู ไม่เห็นน้อง เลยลองเดินหา ทั้งที่ยังปล่อยให้โทรศัพท์เปิดคลิปเล่นไป หาไปคลิปเล่นไปเพราะพี่ยังไม่คิดตระหนักว่าน้องหาย แต่คิดว่าไปเล่นไกล ตอนช่วงหาน่าจะก่อน 9:30 ไม่น่าจะหลังจากนั้น แต่พอหานานเข้าชักกังวล เพราะหาตามละแวกบ้านแล้วไม่เจอ ทีนี้ ความกังวลทำให้พุ่งความสนใจไปที่น้องมากกว่าคลิปที่อาจจะเริ่มรบกวนความคิดความกังวล จึงปิดไปทิ้ง ในประวัติการใช้งานให้เห็นว่าเปิดคลิปสุดท้ายตอน 9:49 ให้ตำรวจเอามาใช้งาน ถ้าถามอีฉันเชื่อว่าราวๆ 9:20 พี่น่าจะไม่เห็นน้องแล้ว แล้วเริ่มหาแบบไม่จริงจังนัก ตั้งแต่ตอนนั้นสมมติฐานนี้เป็นจริงได้ง่ายกว่า หายตั้งแต่ 7:30 อย่างที่หลายคนเอามาพูด อย่าเชื่อจนกว่าจะใคร่ครวญเอง อีฉันน่าจะเมาเสียงกรนอีป้า จึงแสมแพรมไปเรื่อยเปื่อย ฮ่าฮ่าความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ แม้พอมีรถตำรวจแล่นเข้ากกอกวันละหลายรอบ มันก็โยงมาคดีชัยพล บางคนบอกว่าตำรวจเข้าพิทักษ์พยาน บางคนบอกที่ตำรวจเข้าไปไม่ได้ช่วยลุงพลหาเบาะแสแต่ไปเพื่อหาวิธีถอนประกัน ใจไม่แข็งไม่ต้องไปอ่านตามเพจอวตารอ่านครับ เป็นรอบที่ 499 #ข้อกำหนดของศาลมีดังนี้ 1. ห้ามผู้ต้องหาหลบหนี 2. ห้ามข่มขู่พยาน 3. ห้ามยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน 4. ห้ามก่อเหตุอันตรายใดๆ 5. ห้ามผู้ต้องหาเดินทางออกราชอาณาจักร แต่ถ้าจะไปดูไบให้ไปขออนุญาตจากศาลและสตม.ซึ่งโพสต์ดังกล่าวนะครับ ผู้โพสต์ได้แคปภาพจากเพจอวตารโดยมีข้อความดังนี้ เริ่มมีทนายไร้จรรยาบรรณเข้าไปยุ่งกับพยานแบบนี้ จะถอนประกันผู้ต้องหาได้หรือไม่ครับ ตัวเองไม่ได้ทำแต่ใช้ให้ทนายทำ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า ปั่นปั่นปั่นอยู่นั่นแหละ ถัดมานะครับบอกว่าพวกจิตต่ำค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าแอดพี่คมบอกให้เขาไปเล่นที่อื่นก่อนนะ ถัดมานะครับบอกว่าบ้ากันไปแล้วแต่ละคน ถัดมานะครับบอกว่า คนไม่ผิดจะให้ผิดให้ได้ ฝันเถอะค่ะนะเราว่าน่ะ ถัดมานะครับบอกว่า อยากจะถอนเอามากๆก็ถอนขนหน้าแข้งเล่นไปก่อน ไอ้ทิศหรือถ้าว่างจัดก็ไปช่วยชัยพลถอนต้นกล้าในนาไป ถัดมานะครับบอกว่ารัฐคงไม่ห้ามไปดูใบวงเล็บต้นข้าว ไปปักกิ่งเพาะชำเนาะถัดมานะครับบอกว่า เฮ้อ น่าเหนื่อยนะ กับคนว่างงานมาจับตาเซาะแซะใครข้องใจไปเช่าที่อยู่ข้างรูตาพลเลยถัดมานะครับบอกว่า ไอ้พวกเพจอวตารทั้งหลายนี่น่ะหนูไม่เคยดูนานมากแล้วค่ะ ดูไม่ไหวเสียสุขภาพจิตเราค่ะ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับเป็นโรคอะไรทำไมไม่ปฏิรูปงานสอบสวน คดีแพะพุ่ง 411 รายจากอัยการฟ้องถูกขังฟรี ไม่มีความผิดใครเป็นผู้รับผิดชอบกับสิ่งที่ทำผิดพลาด อัยการพนักงานสอบสวนหรือประชาชน ประชาชนโดนจับโดนขังฟรีเป็นปีๆยังจะมีหน้า ใช้ภาษีประชาชนมาเยียวยาประชาชน ทำไมไม่หักเงินเดือนจากข้าราชการที่ทำงานช่วย ข้าราชการบอกว่าทำงานตามพยานหลักฐานที่แน่นหนา แน่นหนาอะไรของคุณ แน่นหนาแต่ผู้ต้องหาหลุดคดีทุกที ดร.น้ำแท้มีบุญสล่างกล่าวไว้ว่า ผมว่า เราไม่ควรเอาทรัพยากรและบุคคลของรัฐ ตั้งแต่ตำรวจอัยการผู้พิพากษา ราชทัณฑ์มาทุ่มเทให้กับการดำเนินคดีกับผู้บริสุทธิ์เสมือนกับว่าเขาเป็นผู้กระทำความผิด เราไม่เคยคิดถึงค่าความสูญเสียของทรัพยากร ของรัฐที่จะต้องจ่าย ตั้งแต่การสูญเสียเวลาของเจ้าหน้าที่รัฐ การลากเอาคนที่ไม่เกี่ยวข้องเข้ามา มันคือกระบวนการยุติธรรมที่วิปริต วิปลาส ผู้กระทำความผิดหรืออาชญากรตัวจริง กลับหลุดรอดลอยนวลมากมาย แต่ในทางกลับกัน เราพบว่ามีผู้บริสุทธิ์ กลับต้องเรียกร้องขอความเป็นธรรม เนื่องจากถูกจับถูกฟ้อง ถูกขัง ทั้งที่ไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิด แม้เราจะตรากฎหมายเพิ่มโทษ เป็นความผิดอาญาร้ายแรงเพียงใด แต่หากไม่มีการบังคับใช้ อย่างตรงไปตรงมา กฎหมายฉบับนั้นก็ถือว่า เป็นหมันคือไม่สามารถบังคับใช้ได้ตามเจตนารมณ์จริงๆ การเพิ่มอัตราโทษของกฎหมาย ไม่ได้ทำให้เกิดการบังคับใช้ ปราบปรามอาชญากรรมได้จริง ดังนั้น ระบบกระบวนการยุติธรรมที่ดีมีประสิทธิภาพคือ ต้องเป็นระบบที่มีการตรวจสอบอย่างเคร่งครัด ถึงขนาดเจ้าหน้าที่เลวๆ แม้จะอยากกระทำชั่วมากแค่ไหน ก็ไม่สามารถกระทำได้ ดร.น้ำแท้ มีบุญสล่าง อัยการจังหวัด สำนักงานอัยการคดีเยาวชนและครอบครัว จังหวัดสุพรรณบุรี